กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมารีวิวรหัสสิงคโปร์งบ สองพันห้าร้อย ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เพิ่งจัดมาสักครู่นี้เองครับ ไม่ได้ซื้อผ่านกลุ่มด้วย ก็คือซื้อผ่านแม่ค้าเนี่ยครับ มีเป็นเฟซโดยตรงเลย มีหลายรหัส มีหลายราคามาก เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเฟซไว้ให้นะครับ มาครับ เพิ่งจะได้มาสดๆเมื่อกี้เลย ผมยังไม่ได้เข้าดูเลยว่ามีอะไรบ้าง สองพันห้าร้อย เนี่ยผมติดตรงเนี้ยผมชอบหัวค้างคาวมากเลย เพราะว่าเซิร์ฟไทยผมไม่ทัน พอเห็นปุ๊บก็คือชอบเลย คือเซิร์ฟไทยผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ที่มันแยกคอมกับมือถือผมก็เข้าไปเล่นไม่ได้อีกเลยอ่ะ เข้าไปก็แบบมันไม่สนุกแล้วอ่ะ ก็เลยมีคนบอกว่ามาเล่นสิงคโปร์ดีกว่า ก็เลยสมัครมาเล่นมาได้ไม่กี่วันเวลสามสิบแล้วแต่คือมันก็ขึ้นแดงแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่มีตัวละครไม่มีอะไรเลย มันต้องเล่นใหม่อ่ะ ปั้นใหม่แบบนี้ผมคิดว่ามันแบบ มันนานแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ ผมก็เลยหาซื้อดีกว่า เฮ้ยมีหัวบาวันด้วย โอเคมา เนี่ยอะไรบ้างนะ เนี่ยหัวพวกนี้ผมก็ไม่ทันนะ ผมเพิ่งจะกลับมาเล่นไม่กี่วันเองนะ อันนี้ผมเห็นคนใส่หลายคนอยู่เนี่ย บอกอันเนี้ย โหหมวกเขาก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เฮ้ยกดอะไรเนี่ย นี่คนก็ใช้เยอะ อันนี้อะไรวะ ขั้นหรือเปล่าอ่ะ น่าจะเป็นขั้น เยอะอันเนี้ย ถ้าให้ผมไปเติมสองพันห้าเนี่ยก็น่าจะไม่พอหรอก ก็เลยคิดว่าซื้อดีกว่า สำหรับผมผมว่าคุ้มอ่ะ อันนี้ก็น่าจะขั้นเปล่าวะ ผมว่าน่าจะขั้นนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ทันเลย อันนี้ก็ขั้นหรือเปล่าวะ อะไรอะ แบ็คเลเวนเสือ อ๋อ อันนี้คือชุดหัวบาวันเนาะ เพิ่งรู้เนี่ย มีเกาะดำ อะไรอยู่ ที่เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวไปปั้นเอาทีหลัง ให้มีตัวเล่นกัน ไอ้นี่ผมไม่ได้เก็บแรงเลยเหรอวะ เออไม่มีเสื้อแรงเลยอะ แล้ว เอาไปเล่นอะไรวะ ได้อยู่ได้อยู่ ผมไม่ทันหลายตัวเลยเนี่ย ช่วงที่เซิร์ฟไทยมีปัญหาผมไปเล่น จี ที เอ ไปเล่น พับจี มาไม่ได้กลับมาเล่นเลย พอรู้ว่า พอรู้ว่าเขากลับมาเอ้ยเขา พอรู้ว่าเขามาเล่นสิงคโปร์กันก็เลยกลับมาเล่นดีกว่า หาตัวเล่น ผม stream ทุกวันนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอได้ตัวนี้มาผมจะมา stream ทุกวันแล้วทุกเย็นเลย จริงๆก็ stream มาสองสามวันแล้วแหละแต่ว่ามันตัวละครมันไม่ค่อยมีอะไรผมก็เลยลบ มาดูตัวผู้หญิงกันบ้างฮะ ผู้หญิงแต่งตัวไงให้มันสวยวะ ไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงเลย ผู้หญิงแต่งยังไงกันวะเนี่ย มีกัจจิด้วย อ๋อเขามีทั้งตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเลยเหรอวะ assassin เนี่ย คือดีว่ะ เจ้าเจ้า อืม ผู้หญิงไปเร็วๆแล้วนะผมไม่ค่อยได้แต่งตัวของผู้หญิง อ๋อของผู้หญิงมีปีกนก แสดงว่าเล่นตัวผู้หญิงเป็นหลักหรือเปล่าวะ ไม่แน่ เฮ้ยโทษทีโทษทีผมยังดูไม่หมดเลยวะ ผมที่จริงมีปีกนก ก็จะประมาณนี้
Let's warm up.
ตัวละครก็คือเวลหกเยอะเลยอะ ปืน เอ็ม ซี เอ นั้น ผมดูเข้าๆในรูปใน ร้านค้าในแม่ค้ามาแล้วแต่ว่าผม ยังไม่ได้ดูทั้งหมดไง สุด สวยเลยอะ เนี่ยเอามาปั้นต่อ ให้ผมมาเริ่มเล่นแต่หนึ่งใหม่นี่คือตายพอดี อะไรวะเนี่ยอัตราการยิงระยะ โอ้แจ๋ว อืม อันนี้คืออะไรวะ มันไม่บอลเนาะ พัฒนะ มีมีด หมัด เอาไส้ไปแล้วกัน ระเบิด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับงบ สองพันห้าร้อย คุ้มไม่คุ้มก็เม้นบอกใต้คลิปหน่อยนะครับพอดีว่าไม่ได้ติดตาม Free Fire มานานแล้วเลิกเล่นไปหลายเดือนแล้วแต่สำหรับผมผมว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าผมไม่มีตัวเล่นฝากติดตาม stream ด้วยนะครับมีทุกเย็นนะครับตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปที่ YouTube ครับเดี๋ยวจะกลับมาเล่นทุกวันเหมือนเดิมแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ